รายการนี้จัดทำเพื่อถ่ายทอดวิธีการเลี้ยงสัตว์และนกแก้วทุกชนิดที่ถูกวิธี ข้อมูลทั้งหมดที่ทางรายการได้มาอ้างอิงมาจาก Google ก็ดี และได้มาจากประสบการณ์ของท่านกูรูที่เลี้ยงนกมามากกว่า 10 ปี คณะผู้จัดทำหวังว่าผู้รับชมจะได้ประโยชน์จากทางรายการไปไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด คณะผู้จัดทำขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลูกเกดในรายการ I Love Animal ค่ะ วันนี้จะมาเสนอตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรับมือกับช่วงหน้าร้อน การช่วยลูกนกขาถ่าง และการแก้โรคถุงลมโป่งพองผิดปกติในนกเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายค่ะ การช่วยเหลือลูกนกที่ตกมาจากรังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะมีอะไรมาเสนอกันบ้าง เริ่มจากเรื่องของการปฐมพยาบาลนกเบื้องต้นก่อนเลย การปฐมพยาบาลนกเบื้องต้นนะคะ หลักการง่ายๆเลย เราไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์กับนกได้นะคะ นกแพ้แอลกอฮอล์ค่ะ ผิวเขาบอบบางบอบบางมากเลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่นกคุณมีบาดแผล นกคุณไปโดนอะไรเกี่ยวมาโดนแมวตะปบโดนอะไรเงี้ยค่ะ มีพี่คนนึงค่ะเขา
แมวตะปบนี่จะรอดเหรอ
จริงๆแมวตะปบมีคนรอดแล้วนะ คนนึงหายดีด้วย เพราะว่าเขาเหมือนแบบเขาใช้ไหวพริบของเขาเองอะค่ะ หลักการง่ายๆคือโดนแมวตะปบมีบาดแผลหรือว่า นกบาดเจ็บอะไรมาก็แล้วแต่เล็บหลุด ปีกไปเกี่ยวนั่นเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่มีเลือดออกล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือที่เราใช้กับล้างแผลของคนนี่แหละค่ะ มันอ่อนโยนต่อนกนะคะ ดวงตาของนกก็สามารถล้างด้วยน้ำเกลือด้วยนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ น้ำเกลือล้างก่อนเลย เสร็จแล้วฉีดด้วยสเปรย์นาโนค่ะ 1 ครั้งนะคะ ฉีดเลยฉีดชุ่มๆเลยแล้วก็พักเขาไว้ แค่นี้เองมันจะเป็นการฆ่าเชื้อเบื้องต้น แต่บางคนถ้าไม่มีสเปรย์นาโน อาจจะใช้ 1 ล้างน้ำเกลือ 2 ทาเบนดาดีนนะคะ แต่ไม่ค่อยแนะนำเบนดาดีนหรอกค่ะ อันนี้เราใช้แค่ทีเดียวเบนดาดีนนะคะ ใช้แค่แบบ ล้างฆ่าเชื้อแผลระยะเบื้องต้น เบนดาดีนนกบางตัวก็แพ้ บางตัวก็ไม่แพ้นะคะ มันก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้แต่ทางที่ดี ไปหาซื้อสเปรย์นาโนนะคะ 220 บาท แล้วแต่พื้นที่บางที่อาจจะแพงหรือถูกต่างกันนะคะแนะนำว่าเป็นนาโนพลัสมันจะสมานแผลได้ดีมากเลย
แล้ว
ล้างน้ำเกลือปุ๊บก็ฉีดนาโนพลัส พอครั้งต่อไปเหมือนกันล้างน้ำทำแผลครั้งต่อไปเหมือนกันล้างน้ำเกลือแล้วก็ฉีดนาโนพลัสนี่คือเบื้องต้นนะคะสำหรับแผลเล็กน้อย แต่ถ้าแผลใหญ่มากกว่านั้นโดนแมวกัดเวอะหวะปีกขาดอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรักษาเองนะคะ ไปหาคุณหมอดีที่สุดนะคะ
ไปหาหมอด้วยครับอย่างนั้น
ไม่งั้นลูกเราอาจจะไม่รอดก็ได้ ตอนช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะนกมันจะ heat stroke นะคะเพราะว่าเหมือนแบบอากาศไม่ถ่ายเทแดดร้อนลม ความร้อนลงจากหลังคานะคะจะทำให้นก heat stroke หลักการง่ายๆเลยที่เราจะทำให้นกอยู่ได้โดยที่แบบว่าปลอดภัยอะค่ะจะใช้เป็นตัวนี้กลูโคส นะคะกลูโคส1ช้อนชาต่อน้ำ5 ซีซีก็ได้ค่ะข้นๆไปเลยแล้วเราก็เอาไปป้อนเขาอะค่ะป้อนถ้าเป็นนกเชื่องเราก็ป้อนเข้าข้างมุมปากเลยนะคะหรือถ้ายังเป็นนกเด็กอยู่ใช่ไหมคะ1ครึ่งช้อนชาต่อ KT ก็ได้ค่ะครึ่งช้อนชานะคะช้อนชากาแฟนะอ่ะแล้วก็ผสมไปนะคะแล้วเราก็ป้อนเขาไปกับอาหารหลักพวกกลูโคสอะค่ะมันจะไปช่วยให้เหมือนลูกนกอะค่ะไม่หมดแรงนะคะแล้วก็รับมือกับภาวะความร้อนได้มีน้ำตาลในเลือดนะคะดีที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นนกที่โตแล้วนะคะเขาจะใช้ไบโอลักษณะของการใช้ก็คือให้มันแค่แบบน้ำเป็นสีชมพูจางๆอะค่ะแบบชมพูอ่อนๆเงี้ยค่ะกำลังดีแล้วก็ ผสมกับพวกกลูโคสนะคะแล้วก็ให้นกตามกรงเงี้ยค่ะทานพวกนี้มันจะบูดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นคือ1ชั่วโมงเงี้ยค่ะเราก็ควรเททิ้งได้แล้วการที่เราจะให้เขาคือเราต้องมั่นใจว่าเขาได้กินจริงๆนะคะอย่างเช่น ก่อนนอนก็ได้ค่ะก่อนนอนถ้าเราป้อนเองมันก็ได้กินอยู่แล้วแหละแต่นกสำหรับบางกรงอย่างเงี้ยค่ะเราต้องคอยสังเกตเขานกพอไปวางปุ๊บพอนกกรงไหนกินแล้วจนเขาพอใจเราก็เททิ้งเราจะไม่เก็บไว้นะคะเพราะว่าเขามากินซ้ำอีกมันจะเป็นตัวเพาะของแบคทีเรียนะคะจะทำให้นกท้องเสียระบบภายในนะคะบกพร่องด้วยบางทีอาจจะนำไปสู่โรคเลยเพราะแบคทีเรียมันจะเข้าไปสู่ร่างกายได้ง่ายนะคะโค้ดดีมากนะคะใช้ได้ตั้งแต่คนเด็ก หมาแมวสุนัขค่ะช่วงนี้รับมือกับหน้าร้อนอีกูโคนนี่ดีมากเลยเทใส่ใช่
มันช่วยเรียกความสดชื่น
มันจะให้นกสดชื่นนะคะแล้วก็มีน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น จบแล้วกับกูโคนนะคะ
ชื่อนอนซาซิน
ตัวนี้นอซาซินนะคะ400มิลลิกรัมเป็นยาปฏิชีวนะนะคะไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะคะมันจะใช้กับนกในเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรีย ในพวกช่องท้องแกมบวกแกมลบในเรื่องของร่างกายนกนะคะแล้วก็พวกทางเดินอาหารมีปัญหาไม่ค่อยย่อยอะไรทำนองนี้ค่ะหรือว่า
ช่วยปรับอ่ะ
ท้องเสียนะคะพวกนี้ได้เลยนอซาซินใช้ดีมากเลยค่ะหาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะมันจะตัวยาคล้ายๆกันกับ ม็อกโซดิวอะค่ะ500เป็นยาอันนี้พวกกระปุกเนี้ยเขาจะเป็นยาสำหรับสัตว์นะคะสำหรับนกแก้วหมูเห็ดเป็ดไก่เงี้ยค่ะเขาก็จะใช้พวกนี้แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้ซื้อยาพวกนี้เราก็ซื้อได้ตามร้านขายยาพวกนี้ก็ได้นะคะจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้ม็อกโซ ดิว500นะคะจะใช้เหมือนกันเลย หลักการใช้ยาจริงๆไม่ค่อยอยากอธิบายเลยเพราะว่าตัวนี้ไม่ชัวร์แต่ตัวนี้ชัวร์อยู่ หลักการอธิบายนะคะ ลองหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากเผยแพร่จนมากเกินไป เพราะว่าบางทีมือใหม่ไม่มีประสบการณ์ก็เอายาไปใช้กันแล้ว บางทีมันมากเกินไปมากกับนกมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะตายได้ คนที่จะใช้ยาพวกนี้ได้ก็คือคนที่ต้องชำนาญ
ผ่านมาเยอะ
นะคะเลี้ยงนกมานาน ผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่ไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวไปหาวิธีการใช้ได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ไม่ขอแนะนำนะคะ ว่าเราพยายามจะเสนอเป็นกลาง เป็นอะไรก็พยายามไปหาหมอจะดีกว่าเนาะ แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของเรื่องนะคะ นกโดนยุงกัดตานะคะ ง่ายๆเลย ไปร้านขายยานะคะ ไปหาหมอค่ะ แล้วก็บอกว่าขอซื้อโพลีออฟนะคะ ยาหยอดตาของคนนะคะ หลอดละ 35 บาท ไม่เกิน 45 บาท แล้วก็บอกคุณหมอด้วยว่า คุณหมอคะ ขอซื้อยาป้ายตา ยี่ห้อเทอราไมซิน ฟังชื่อดีๆนะคะ เทอราไมซินนะคะ หลอดหนึ่งไม่เกิน 40 บาท ราคา basic อยู่ 35 บาท หลักการใช้ก็คือเราจะให้เขา ล้างตาค่ะ ด้วยยาหยอดตาก่อน ล้างตาด้วยน้ำเกลือ ล้างตาด้วยน้ำเกลือ 1 ครั้งนะคะ หยอดตาด้วยโพลีออฟนะคะ ทำการฆ่าเชื้อล้างกระจกตา เสร็จแล้วป้ายเทอราไมซินค่ะ บีบใส่มือนะคะ
ที่
แล้วก็ถางตาน้องนิดนึง
เปิดตา
แล้วเราก็ป้าย ให้มันเยิ้มๆเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยนกเข้ากรง เราต้องทำประมาณเช้าทีนึง แล้วก็เย็นทีนึงนะคะ ก่อนนอน นี่คือวิธีการรักษา
แล้ว ดูยังไงว่าโดนกัดหรือเปล่า
ดูยังไงว่านกโดนกัดนะคะ เรื่องของเรื่องคือตาเขาจะเยิ้มปิดลงมาค่ะ ปิดเหมือนแบบว่าเขาจะพยายามแบบลืมตาได้ไม่สุด มีน้ำอยู่และขอบตา บางตัวอาจจะเป็นตุ่มแดงๆอะค่ะ หรือไม่ก็แบบกระพริบตาทีๆ หลับตาทั้งวัน ตัวนี้มันเริ่มอันตรายแล้ว เพราะฉะนั้นปฐมพยาบาลน้องด่วนในการใช้เทราไมซิน แล้วก็โพลีออฟ แล้วก็น้ำเกลือล้างนะคะ แล้วก็ง่ายๆเลยจริงๆเราจะต้องมียาตัวหนึ่งที่ต้องป้อนเขา มันชื่อด็อกซี่ไซคลีนนะคะ มันจะเป็นยาปฏิชีวนะ แต่อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้ ถ้าสมมติว่านกยังไม่เป็นหนักขนาดนั้นจริงๆ ก็เอาแค่สูตรตามที่บอกก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้เอานกมากกไฟได้ก็ดีนะคะ ถ้าสมมติเขาไม่ได้อยู่กรงข้างนอกนะคะ ทายาล้างตาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอากกไฟทุกคืนนะคะ ควบคุมอุณหภูมิเขา
วิธีการนะคะรักษาโรคยุงกัดตานะคะของนกเบื้องต้นเลยเอาสำลีนะคะชุบน้ำเกลือนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเช็ดพวกเมือกเหนียวๆคราบน้ำตา พอเช็ดออกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ถางตาเขานิดนึงใช้สำลีอันใหม่ค่ะชุบน้ำเกลือเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ค่อยๆเช็ดเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันสะอาดเสร็จแล้วหยอดโพลีออฟนะคะหลอดละ35 บาทหาได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะพอเสร็จแล้วก็เช็ดออกเหมือนกัน แล้วก็ทาเทอราไมซินค่ะทำอย่างนี้นะคะเช้าเย็นทำประมาณ 7-10 วันเดี๋ยวน้องก็จะหายกลับมาเป็นปกติค่ะลองไปปฏิบัติกันดูนะคะบางทีเราสามารถช่วยเด็กๆในบ้านได้โดยไม่ต้องนิ่งดูดายค่ะ
ที่เจ็บตาค่ะ มันจะเจ็บตาเสร็จแล้วมันจะลงหลอดลม พอลงหลอดลมเขาก็จะไม่อยากกินอะไร กลืนน้ำลายก็เจ็บ กินก็เจ็บ เขาก็จะเริ่มเบื่ออาหาร พอเบื่ออาหารก็เริ่มจะไม่กินอะไรก็จะ เดี้ยงอะค่ะ ตายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเอาน้องออกมาปฐมพยาบาลให้ไว เห็นปุ๊บรักษาเลย ตามสูตรเลย ล้างน้ำเกลือ ล้างโพลีออฟ แล้วก็ทาเทราไมซินเช้าเย็น แป๊บเดียวนกเราหายแน่นอนค่ะ อย่าไว้ใจยุงนะคะ พวกนี้นกตายกันมาเยอะแล้ว เพราะว่าเราไม่รักษานะคะ เรื่องดวงตา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการรักษานกถุงลมโป่งพองผิดปกตินะคะ แบบเบื้องต้น ก็ ถ้าเห็นตามภาพแล้วก็น่าสงสารนะคะ น้องเขาเหมือนแบบผิวหนังแบ่งชั้นกันนะคะ แล้วก็ระบบลมภายในถุงลมเขาอะค่ะ มันพองขึ้น พองขึ้นจนแบบว่าทะลุผิวหนังออกมาค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถระบายออกไปไหนได้อะค่ะ ทีนี้เราต้องช่วยเขานะคะ อย่าปล่อยให้เขาตายคารังนะคะ เพราะลูกนกเขาน่าสงสารมากเลย วิธีการง่ายๆนะคะ เอาเข็มเย็บผ้าปกติที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละค่ะ ขอแบบสะอาดๆแบบใหม่เลยนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์1ครั้ง แล้วก็ไปลนไฟนะคะ ลนไฟเสร็จแล้วเราก็เช็ดแอลกอฮอล์ พอรอให้เย็นใช่ไหมคะ รอให้เย็นปุ๊บเราเอาไปจิ้ม กับ ผิวของน้องอะค่ะ ที่เป็นเหมือนลูกโป่งอะค่ะ จิ้มปุ๊บ พอมันจะเกิดรอยรั่วค่ะ เหมือนเราจิ้มลูกโป่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆเอามือค่ะ รีดลม ไล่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 ไปออกทางรูที่เราจิ้มนะคะ ให้หมดทั้งตัว ทีนี้น้องก็จะหายเป็นปกติแล้ว เราสามารถช่วยน้องได้ จากการที่หลายๆกูรูหลายๆท่านนะคะทำมาก็ทำแค่1ครั้งค่ะ ครั้งที่2ก็ไม่ต้องทำแล้ว เพราะว่าเหมือนว่าสภาพร่างกายเขาจะปรับตัวค่ะ ให้เป็นปกติแล้ว ผิด อาการถุงลมโป่งพองผิดปกติอย่างนี้นะคะ สามารถเกิดกับนกได้ทุกสายพันธุ์ นะคะ ส่วนมากจะเกิดกับนกลูกป้อนนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ วันนี้ก็ได้ความรู้ไปไม่น้อยเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการช่วยนกกระจิบตกจากรังนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการสาธิตป้อนลูกนกกระจอกนะคะ ไปตกจากรังมา เอาเคทีอะค่ะ ชงแต่น้อย ตัดปลายหลอด ให้เป็นปากฉลามอะค่ะ เป็นปากฉลามใช่ไหมคะ นะคะ แล้วก็ลบขอบมุมหน่อย เสร็จแล้วเราก็จับปากน้อง ค่อยๆหยอด น้องจะกินประมาณ1 ซีซีอะค่ะ ประมาณเนี้ย เราก็ ปากถ้าได้เพิ่งได้ลูกนกมานี่ชงอ่อนกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้คือเขากินย่อยปกติแล้วอะค่ะ เราก็เลยชงให้มันหนักมาก เพื่อเขาจะได้ย่อยสบาย แรกๆได้มาก็ให้เขาสัก2หยดค่ะ ชั่วโมงละ2หยด ชั่วโมงละ2หยดไปก่อน อันนี้เราก็ให้ชั่วโมงละซีซีแล้ว เราค่อยๆป้อนไป ให้นอนบนทิชชู่นะคะ เราจะได้เช็คอึเขาได้ว่า อึเขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นนกกระจอกอะค่ะใช้ KT แต่ว่าถ้าเป็นพวกนกเขา นกเอี้ยงก็ใช้อาหารนกเอี้ยงอะค่ะ เนาะแช่น้ำแล้วก็ค่อยๆป้อนยัดเขาได้เลย
หลักในการป้อนก็เหมือนกับนกทั่วไป
หลักในการป้อนก็เหมือนกัน
ใช้ได้กับลูกนกทุกตัวเลย
ลูกนกแรกเกิดของนกแก้วก็ใช้หลอดพวกนี้เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครเขาใช้ช้อนลูกป้อนหรอกค่ะ เพราะว่ามันใหญ่เกินไป ป้อนแล้วนกจะสำลัก เพราะเราต้องใช้ระบบแบบหยอดเป็นหยดอะค่ะ แล้วก็กดไฟด้วยที่สำคัญ นี่ อันนี้ท้องเขา ช้ำมา เราก็นวดยา ยาที่เราใช้นวดก็จะเป็นพี่เขาแนะนำมานะคะ ก็จะเป็นรีพาริลเจลนะคะ ใช้ได้กับนกแก้วปกติธรรมดาด้วย พวกรอยฟกช้ำ รอยประตูหนีบ ขาเจ็บ ปวดขา นกขาอักเสบ รีพาริลเจลช่วยได้นะคะ มันไม่เย็นค่ะ เราทาได้เลย โอเค เนี่ยเขาก็จะอิ่มละ นี่ก็ไม่เคยป้อนเหมือนกัน <laughs> พอดีพี่เขามาให้ป้อนแล้วก็ขอข้อมูลของทุกคนมา พอได้ข้อมูลที่โอเค ป้อนแล้วรอดไม่ตายแน่นอนก็ เอามาแชร์ต่อกัน
โอ้ยใจเย็น
ดิ้นตุ๊ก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 เลย พลังเหลือดีเหลือเกิน พอละ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าวิธีการปฐมพยาบาลนกเบื้องต้นสำหรับนกที่มีขาถ่างนะคะ เห็นไหมคะ ขาเขาถ่าง ถ่างมากเลยเนี่ย ขาเขาถ่างออกจากกันเลย เดี๋ยวเราจะมาปฐมพยาบาลด้วยการใช้กล่องแบนนะคะ กล่องแบนสกอตก็ได้ แบนวีต้าก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วก็หนังยางแล้วก็มีกรรไกร อุปกรณ์ในการใช้เบสิกเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มีตะแกรงเขียวอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีการทำนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็คือถ้าสมมติเราได้นกมาจากรังนะคะ หากล่องแบนวิต้ามา เสร็จแล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนกเก็บก่อน เราจะตัดกล่องแบนวิต้านะคะ เพื่อเป็นตัวพยุงเขาเดี๋ยวเราทำตั้งแต่โซนแรกก่อน วัดขานกมาประมาณนิ้วนึงก็ได้ค่ะ อันนี้เขาเป็นนกเล็กไม่ใช่นกใหญ่ นะคะ เราก็ตัด ถ้าเรากลัวกล่องแยกเราก็ใช้พวกสกอตเทปก็ได้นะคะ พยุงกล่องไว้ แต่นี่คือหลักการทำที่ง่ายๆเลยอะค่ะ คือปฐมพยาบาลได้ก็คือพอเราได้กล่องมาตื้นๆเหมือนกันนะคะ เวลาเราหมุนก็ ใช่ไหมคะมองตามภาพเนาะ ทีนี้เราจะใช้อันนี้ละค่ะมาหุบขานก จับนกหงายขึ้นนะคะโอเคน้องขาถ่างนะคะเราก็เอามือ ใส่หนังยางข้างนึง อีกข้างนึงใส่อย่างนี้ไว้ เสร็จแล้วเราก็ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่แคบๆอย่างนี้ไว้นะคะตลอดเวลา โอเค แล้วทีนี้นะคะพอเราได้กล่องแบนมาแล้วนะคะเราก็ตัดให้เรียบร้อยเอาสักนิ้วกว่าๆค่ะ เสร็จแล้วก็พับทิชชู่นะคะ พับเพื่อให้เป็นตัวรองอึรองฉี่ค่ะเวลาเราเลี้ยงเขาเราจะได้เปลี่ยนถ่ายง่ายๆนะคะเพราะน้องต้องอยู่ในนี้ประมาณเกือบเดือนนะคะแล้วเราก็ตัดตะแกรงเขียวนะคะวางลงไป ให้เรียบร้อย ลูกนกนะคะที่เรา ใช้หนังยางรัดข้อเท้านะคะรัดหลวมๆนะไม่ต้องรัดมากมัดปมตรงนี้อะค่ะมัดปมค่ะรัดซ้ายขวาแค่นั้นเอง ขาเขาก็จะไม่ถ่างออกจากกันแล้วทีนี้เราก็จับน้องนะคะลงไปอยู่ในกล่องที่สามารถ พยุงช่วงต้นคอเขาได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้องก็จะอยู่ในกล่องเป็นการ จำกัดพื้นที่ในที่แคบอะค่ะแล้วก็ล็อกขาเขาไว้ไม่ให้ขาเขาถ่างออกไปแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวประมาณ2อาทิตย์น้องเขาก็จะดีขึ้นนะคะขาเขาก็จะเข้ามาชิดขึ้น วิธีนี้จะใช้ได้ในกรณีนกไม่เกิน10วันเท่านั้นแต่ตัวนี้เกินแล้วนะคะเอาจริงๆแต่อยากทำให้เขาดีกว่าเราไม่ทำอะไรเขาเลยถ้ามันทำแล้วมันหายก็ยังดีกว่านะคะอย่าลืมเอาไปช่วยเด็กๆที่บ้านกันด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงตอนช่วงสุดท้ายนะคะกับการถามคำถามของรายการ I Love Animal นะคะเข้ามาร่วมกันสนุกกันได้นะคะกับทางเพจรายการ Animal คำถามวันนี้มีอยู่ว่า หลักการปฐมพยาบาลนกตาเจ็บจากยุงกัดนะคะเราต้องทำอะไรบ้างมี3ขั้นตอนนะคะถ้าใครได้ดูรายการของเราไปตอบได้แน่นอน ทวนคำถามอีกครั้งนะคะหลักการการปฐมพยาบาลนกตาเจ็บจากยุงกัดนะคะต้องทำยังไงบ้างมี3ขั้นตอนนะคะเข้าไปตอบกันแล้วก็ร่วมสนุกกันได้นะคะวันนี้เราแจกเป็นยา3ตัวนี้นะคะที่แบบว่า3รางวัลผู้โชคดีกันไปเลยเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับนกนะคะจะเป็นมอโซดิล500นะคะแล้วก็เอนโด15นะคะนอฟอกซาซิน3ตัวนี้แทบจะคล้ายๆตัวยาเดียวกันหมดเลย ขอบคุณพี่เอกเมชวินจันทราลวงทองนะคะที่ส่งของดีๆมาจากร้านปากช่องเพชรช็อปเลยนะคะมาเป็นสปอนเซอร์ในการร่วมเล่นเกมกับทางเรานะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook ของเราได้นะคะแล้วก็กดติดตาม Subscribe นะคะใน YouTube ด้วยนะคะและมีหลายๆตอนเลยค่ะกลับไปย้อนดูก็ได้นะคะเป็นความรู้พื้นฐาน ถ้าหากจะกดย้อนดูนะคะจะมีตัว i ด้านบนนะคะของ YouTube ค่ะกดคลิกได้เลยมันก็จะมีลิงก์ไปแต่ละตอนนะคะเดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนแล้วนะคะเจอกันตอนหน้าใหม่สวัสดีค่ะ